ช่วงที่ผ่านมาเรามักจะเห็นข้อความเตือนเกี่ยวกับผลกระทบต่อสายตาเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเล่นมือถือทำให้เส้นประสาทตาอักเสบ ทำให้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ทำให้เส้นเลือดในตาแตก ทำให้ตาเลือดออก ทำให้ตาเหล ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับจักษุแพทย์ ซึ่งการเล่นมือถือไม่ได้ทำให้เส้นประสาทตาอักเสบ
การใช้มือถืออาจจะทำให้เกิดการเพ่งของดวงตามากขึ้น แล้วก็เกิดปัญหาอื่นๆตามมาได้บ้าง แต่ว่าไม่ได้เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดประสาทตาอักเสบหรือประสาทตาเสียได้ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
การใช้มือถือเนี่ยจะทำให้เกิดการเพ่งดวงตา เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่มีปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอยู่แล้ว อาจจะทำให้เกิดภาวะตาเข แต่ว่าอาจจะเป็นตาเขชั่วคราวหรือในบางจังหวะเท่านั้นเอง แต่ว่าการใช้มือถือไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อตามีการอ่อนแรงมากขึ้น เพียงแต่ว่าในคนที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอยู่แล้ว การใช้สายตาเพ่งระยะใกล้ๆติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็อาจจะทำให้ความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อตานั้นเห็นชัดมากขึ้น
ไม่ได้ทำให้เส้นเลือดในตาแตก
การใช้มือถือหรือการใช้สายตามองในระยะใกล้ไม่ได้ทำให้เส้นเลือดบริเวณตาขาวหรือข้างในจอประสาทตาแตก ส่วนใหญ่พวกนี้ในกรณีที่เป็นเส้นเลือดบริเวณตาขาวแตกเนี่ยมักจะเกิดจากการขยี้หรือโดนการกระทบกระเทือน ส่วนเส้นเลือดบริเวณจอประสาทตาถ้าจะแตกเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากการมีโรคประจำตัวบางอย่างที่ทำให้เกิดเส้นเลือดผิดปกติที่จอประสาทตา เช่นเป็นโรคเบาหวานขึ้นจอตา
และไม่ได้ทำให้ตาเลือดออก
จริงๆการเล่นมือถือไม่ได้ไปมีอะไรกระทบกระเทือนกับดวงตา แต่ว่าถ้าเราขยี้ตา เช่นเราใช้สายตามากๆแล้วเราเคืองตาแล้วเราไปขยี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เส้นเลือดบริเวณตาขาวซึ่งมันเปราะอยู่แล้วแตกได้ง่าย
และยังไม่ทำให้ตาเหล
การใช้มือถือไม่ได้เป็นต้นเหตุทำให้เกิดตาเหล่โดยตรง แต่ในกรณีที่เด็กมีปัญหาเรื่องสายตา เช่นเด็กมีปัญหาเรื่องสายตายาวแต่กำเนิดอยู่แล้ว การที่เด็กใช้มือถือมากๆ ก็อาจจะทำให้เกิดการเพ่งของดวงตาเข้าใกล้กันมากขึ้น ทำให้ดูลักษณะคล้ายเป็นตาเหล่ ซึ่งอาจจะเป็นเหล่จริงหรือเป็นเหล่เทียม พวกพวกนี้เนี่ยมักจะเป็นแค่ชั่วคราว เมื่อเด็กได้รับการพักสายตาก็จะกลับมาเป็นปกติได้
ซึ่งการหลอกให้เด็กกลัวนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ
แนะนำว่าไม่ควรที่จะให้คุณพ่อคุณแม่หลอกเด็กเอง หรือแม้แต่มาให้คุณหมอเป็นคนหลอกเด็กว่าเล่นมือถือแล้วจะตาบอด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไปปลูกฝังความเชื่อที่ผิดๆ แล้วก็ในโลกยุคปัจจุบันเด็กจำเป็นต้องอยู่กับเทคโนโลยีเขาจะได้ตามโลกให้ทัน เพราะฉะนั้นการที่ให้ข้อมูลผิดๆอาจจะทำให้เด็กเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน แล้วก็เกิดความฝังใจในสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้ ไม่แนะนำเลยครับ
ดังนั้นจักษุแพทย์แนะนำไว้แบบนี้ครับ
ในโลกยุคนี้เราคงต้องยอมรับว่าเด็กต้องอยู่กับเทคโนโลยี ซึ่งสื่อที่เข้ามาง่ายที่สุดตอนนี้มากกว่าทีวี หรือคอมพิวเตอร์ก็คือโทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นเราจะต้องยอมรับว่าเด็กอาจจะต้องมีช่วงเวลาของการใช้มือถือในแต่ละวัน ถ้าตามคำแนะนำของสมาคมกุมารแพทย์ของอเมริกา แนะนำว่าให้เด็กเนี่ยใช้มือถือวันหนึ่งรวมกันไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อวัน แต่ว่าในยุคโควิดเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากหน่อย เพราะว่าแค่เรียนออนไลน์ก็อาจจะเกิน สอง ชั่วโมงต่อวัน และวิธีที่คุณพ่อคุณแม่จะดูแลลูกให้อยู่กับเทคโนโลยีหรือภาวะที่จำเป็นที่ต้องใช้มือถือในการเรียนหรือในการหาข้อมูลต่างๆอย่างเหมาะสมก็คืออันที่หนึ่งคือเราต้องกำหนดสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมให้กับลูก เช่นห้องที่ลูกจะใช้ นั่งทำงานหรือนั่งใช้มือถือเนี่ยก็ไม่ควรจะมืดเกินไปหรือสว่างเกินไปเพราะจะทำให้เกิดการโหลดการทำงานของดวงตารวมทั้งหน้าจอก็ไม่ควรจะเปิดแสงมืดหรือสว่างเกินไปนอกจากนั้นคือต้องไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะมีลมพัดไม่ว่าจะเป็นลมธรรมชาติลมพัดลมหรือลมแอร์เพราะพวกนี้จะทำให้ตาแดงแล้วก็เคืองตาง่ายนอกจากนั้นตำแหน่งของมือถือเนี่ยก็มีความสำคัญถ้าเราถือมือถือค่อนข้างต่ำเนี่ยเราจะลืมตาเบิ่งตาไม่ต้องเยอะแต่ถ้าเราถือมือถือสูงเนี่ยเราจะเบิ่งตาค่อนข้างเยอะจะทำให้เกิดปัญหาตาแห้งได้ง่ายขึ้นแล้วก็ล้าตาได้ง่ายขึ้นสำหรับเรื่องระยะเวลาในการใช้แม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถควบคุมให้การใช้วันหนึ่งไม่เกินสองชั่วโมงได้แต่ก็ควรจะมีการใช้และหยุดพักเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าการใช้มือถือเนี่ยถือเป็นการใช้ตามองวัตถุในระยะใกล้ทำให้เกิดการเพ่งวิธีการผ่อนคลายการเพ่งที่ดีที่สุดก็คือทุกๆยี่สิบนาทีของการใช้สายตามองใกล้ควรจะมีการหยุดพักสักยี่สิบวินาทีคำว่าหยุดพักในที่นี้หมายความว่าให้ลูกได้มองออกไปไกลๆเกินยี่สิบฟุตคุณพ่อบางคุณแม่บางท่านก็ใช้เทคนิคชวนลูกให้หยุดมาทานขนมหรือให้เขานั่งออกมองออกไปที่โต๊ะเรียนหนังสือเนี่ยมองออกไปที่หน้าต่างก็จะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อตาที่ใช้ในการเพ่งก็จะทำให้ลูกเราอยู่กับเทคโนโลยีที่จำเป็นในปัจจุบันได้โดยปลอดภัยกับดวงตาครับ
พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ อันตรายจากข่าวปลอม พร้อมทำลายทุกสิ่ง ไม่อยากให้สายเกินแก้ โปรดอย่าแชร์สิ่งไม่ชัวร์
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม